สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับเอ่อสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ เราอยู่กันในเกม เรากลับมาอยู่กันที่เกม Squish Imposter นะครับผมได้ปลดล็อกแค่ด่านเดียวเอง <laughs> ไม่รู้ทำไม เนี่ยด่านนะ ด่านซอมบี้ มีหมุนวงล้อด้วย ยังไง เฮ้ยเฮ้ย ซึกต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 ึกดื้อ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 ตึกตื้อซอมบี้อยู่ไหน เฮ้ย อยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่าง แกตาย เฮ้ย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  โอ้ เงินเงินเงิน ข้างบนกับข้างล่างจะเลือกอันไหนข้างล่างข้างล่างเออ อ๋อ มันกลิ้งหลบด้วย <laughs> มันกลิ้งหลบได้ด้วยกำลังจะพูดเลย เอาใหม่ เอากด เอากดไม่ได้เมื่อกี้ มา ข้างบนอีกแล้ว วิ่งไป วิ่งไป นี่ไง นี่ไง นี่นี่ ห้ามให้มันฟาดเลยเหรอ เฮ้ย ซอมบี้ทำไมมันโหดจังเลยอะ ตอนที่ผมเล่น ลองเล่นดูทำไมไม่เห็นมันจะโหดเลย โหดนะเนี่ย เราเนี่ยโหดนะเนี่ย วิ่งวิ่ง เอ้ย เกือบ เงินเนี่ยไม่เก็บแล้วกัน เพราะไม่โลภ ไม่อยากโลภ ไม่อยากโลภบ้าเหรอ อันนี้มี อ๋อ เป็นเกาะกำบัง นี่ไงมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เอ้ย ทำไมมาเยอะขึ้นกว่าเดิมเลยเนี่ย เฮ้ย ใจเย็นๆ พี่ๆ ใจเย็นๆ ไม่ต้องแย่งกันกิน ผมมีอยู่แค่คนเดียว พี่ๆ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆก่อนนะพี่ๆ พี่ๆ ใจเย็นๆก่อน โอ๊ย ทำไมไม่มีเสียงเลยเนี่ย โอเค ค่อยดีขึ้นหน่อย เก็บเงิน เงิน แล้วซอมบี้ อยู่ไหน ผมจะเว้นไว้คนเดียวแล้วกัน คิดว่าเขาคือ เอส พี ดี แล้ว เอ้ย นี่ไง นี่ไง ชิป จิบ จิบ เอ้ย เดี๋ยวผมจะติดมุมก่อนนะเนี่ย โอเค ข้างบน ข้างบน วิ่งไป วิ่ง วิ่ง เอ้ย มาแล้ว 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 โอ้ย กำแพง กำแพง ติด ติด โอเค อยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่าง เก็บเงินก่อน อยู่ฝั่งนู้น เฮ้ย เฮ้ย ตัวแม่ ไม่ เฮ้ย มีบอสด้วยเหรอ เฮ้ย เป็นไปไม่ได้ เฮ้ย มีตัวบอสด้วย ก็ว่าทำไมผมเล่นสักทีมันไม่ชนะ โอ้ย มันต้องเล่นให้ผ่าน มีบอสด้วยเหรอ คราวนี้ผมต้องรีบวิ่งหนีด้วย นี่ไงมาแล้ว มาแล้ว พี เอส พี ดี มาใหญ่มาก ทำไม พี เอส พี ดี เอ๊ะ พี เอส พี ดี ตัวใหญ่ขนาดนั้น อยู่ข้างบน อยู่ข้างบน นี่ ระวัง ระวังนะคุณแบงค์ ผมเนี่ยแหละชื่อแบงค์ เร็วๆ เฮ้ย เฮ้ย โอเค จึบจึบ ข้างบน ข้างบน มากันแล้ว มาแล้วลูกจ้า ซอมบี้ดีที่หนูอยากได้ ว่าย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  ซอมบี้นี้ที่หนูอยากใส่ ซอมบี้นี้ที่มีซื้อมีได้ อยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่าง โอเคเดี๋ยวไป เก็บเงินกัน อยู่ข้างล่าง อย่าบอกนะมันจะเดินมาหาเอง ข้างล่าง รีบไปเลย นี่ไง <laughs> อย่าอยากอยู่ใกล้ตัวมันมาก เสียงปังปังปังนี่มันน่ารำคาญเหลือเกิน ชึบ เก็บ เก็บเงิน เก็บเงิน โอ้เสียงอะไรเบิ้ลเบิ้ลอยู่ข้างนอกเนี่ย นี่มาแล้วมาแล้ว น่ากลัว โอ้โห มีระเบิดด้วย โอเค ระเบิดซอมบี้ จะไปอยู่ใกล้ นี่ไง บอสมาแล้ว โอ้ย ไม่ถึง โอเค โอ้ย ว้าย ตกใจหมดเลย ต้องเก็บลูกสมุนมัน เย้ ชนะ ยังไม่ได้ไปเก็บเงินเลย โอเค ได้รับมาแล้ว เงินอีกเจ็ดร้อย อ่ะ ได้เพชรมาแล้วสักที ต่อกันด้วย ฉันรักเธอเหลือเกิน โกโกวาโกชีคิมิซึมิดา โกโกวาโกชีพิยาซึมิดา โกโกวาโกชีพิยาซึมิดาดีดาดีดาดีดา โกโกวาโกชีพิยาซึมิดา เอาขยับนิดเดียวก็ไม่ได้ ใจร้ายอ่ะขยับนิดเดียวก็ไม่ได้ ทางนี้มันต้องได้สิเอ้ยเอ้ย อุ้ยเกือบ ทางนี้มันต้องได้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  โกโกวาโกชีพิยาสมิตา นิตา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 สบายเยบายเยบาเด โอ้วิ่งท่านารูโตะ วิ่งท่านารูโตะไปเลยอืดชึบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คนอื่นก็ถึงกันแล้ว โกโกวาโกชีพิยาสมิตา โกโกวาโกชีพิยาสมิตาโอ้ยได้แล้ว โอเคเกมแกะน้ำตาลครับ เกมที่หนึ่งก็คือเกม A เกมที่สองก็คือเกมอะไรนะ เออผมลืม อะไรอะ ผมลืมอะ เกมที่สอง เกมที่สอง นั่นก็คือ เกมอะไรอะเกมแกะน้ำตาลหรือเปล่าน่าจะใช่อะ เกมที่สองก็คือเกมแกะน้ำตาลค่ะ เอาเกมนี้ค่ะ เออหัวใจ ตึกตึกตือตึกตึกตือตื้อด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 ื้อตึกตือหัวใจท่านผู้ชม ผมรักคุณ ผมก็รักคุณเอ้ยนี่มันชายรักชายชัดๆต้องดูให้ชัด ไม่งั้น นี่ไง โอ้ย หัวใจอ้อ อ้อ โอ้ย ต้องเอาให้ผ่าน ไม่เอาหัวใจนะ โอเค วงกลมง่ายอยู่ ตึกตึกดึกตึกดึกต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 ึกดึกตึกดึกตึก ปึ๊บโอเค ชึบ ชึบ ชึบไม่ต้องมาหลอกกันนะ โอเค ได้แล้วครับวงกลมหมายเลขสี่ห้าหกผ่าน โอ้โหได้นักมวยปล้ำมาไม่เอา เรียบร้อยเกมที่สองก็คือเอ้ยเกมที่สามก็คือ เกมซักไกเยอร์นั่นเองค่ะโอเคซักไกเยอร์ซักไกเยอร์ว้าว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  แล้วต่อไปมันจะมีเสียงผู้ชายใช่ไหม ให้ ให้ให้ ให้ให้ ชึบ ปุ๊บ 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 โอ้เย่วู้ วู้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  ชนะชนะ เกมที่ หกล้านก็คือเกม เอ อี ไอ ปัตยานั่นเองค่ะ เกม เอ อี ไอ ปัตยานั่นเหรอ เกมที่เราเคยเล่นตั้งแต่เด็กอะนะ มันมีด้วยเหรอ เกมนิยายปัตยาเนี่ย มีสิ เกมนิยายปัตยา ปัตยายายา ปัตยายายา นิยายปัต เออ มันมีสิ เกมนิยายปัตยา ใครไม่เคยเล่น พีคสุดๆเลย ใครไม่เคยเล่น เอ้ย โอเค โอ้ยหลุดมือโทรศัพท์ โอเค เกมนิยายปัตยา หมายเลขทุกสี่ ผ่านค่ะ โอเค เกมนิยายปัตยา พอแล้ว เกมที่ห้าสิบเอ็ดนั่นก็คือเกมเตะกระจกนั่นเองค่ะ มันมีด้วยเหรอ เกมเตะกระจก มา เพี้ยน โอเค ต่อไปของเรา เฮ้ย เร็วๆดิ คลิปมันจะยาวเกินไป นี่คือเกมนิยายปัตยา โอเค นิยาย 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 มาดิเพื่อน นิยายปัตยา นิยงปัตยาย นิยายปัตยา โอเค เพื่อนไปเลย เพื่อนไป ชึบ ซึบ ซิกแซก เพื่อนมาเร็วๆ เพื่อนมาเร็วๆได้ไหม ได้ไหม เฮ้ย ผมเดามั่วแต่ถูกเฉย โอเค เกมนิยายปัตยาหรือว่าเกมกระจกนั่นเอง เกมรัตนา เฮ้ย ใครเรียกชื่อกู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้ารัตนามาแล้ว เอ้ย เพื่อนไปก่อน เราจะได้รู้ว่าเพื่อนไปถึงไหน อุ้ยเพื่อนไปถึงนี่เลยเหรอ โอเค โอ้ย เราแพ้ เราแพ้ เออ มา เพื่อนไป รอบสุดท้าย มา รอบนี้เราชนะ เย่ อ๋อ มันมีเสมอ ถ้ามันเสมอเขาจะให้เล่นอีก เอาโอ้ยผิด โอเค เกมนิยายปัตยาไม่เล่นแล้ว <laughs> เกมที่หกสิบห้าก็คือ หกสิบห้าแล้วเหรอ ทำไมข้ามไปอย่างนั้น นั่นคือเกมสับปังปังนั่นเองค่ะ เย่ เยสเค motherfucker ทำได้แล้ว ทำได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว โอเค อ่ะสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ